วันนี้มาพบกับช่องแบมบี้ไอเคทีวีอีกแล้ววันนี้แบมบี้ มาที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็มี โซนสัตว์เลี้ยงด้วย ว้าว มีกุ้ง แล้วตรงนี้ปลาน่ารักมากเลย อุ้ยเหมือนมีตัวหนึ่งเป็นอะไรอ่ะทำไมว่ายน้ำแบบนั้น เหมือนว่ามันเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าวะตัวนั้นนะพ่อ
ไหน
ที่หนูชี้อ่ะ
นอนพักอยู่เหรอ เนี่ย
หนู
ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
ตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากขยับอยู่นิดนึงไม่มาดูปลาครับ
มีอะไรอีก นี่เหรอ
ว้าว
อันนี้ปลาคาร์ฟ
มันเหมือนจะกินนมเลย
อันนี้ใคร
อันนี้หนูรู้ อันนี้เป็นเป็ดที่ขนบังตา
ไก่เหรอ
เป็ดค่ะเป็ด
ใช่
ใช่ค่ะ หนูเคยไปดูในยูทูบอ่ะ เขาก็มีหมด แล้วก็มันนี้น่ารักมากน้องกระตุย
อืม
กระต่าย
โอเคมีอะไรอีก
โอ้มีอะไรอีกบ้าง ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ค่ะแต่น่ารักมากเลยมาตามมาดูกัน โอ้ มีคนให้อาหารไก่อยู่ด้วย
อืม
ไก่เหรอ ตัวอะไรไม่รู้ แล้วเราไปดูอย่างอื่นกัน อุ้ย อันนี้กระต่ายเหรอ มันไม่เหมือน
นี่เต่า
เรา ใหญ่มากเลยค่ะ มีตัวหนึ่งหลับอยู่ด้วยอ่ะพ่อตรงนั้น
อืม
น่าจะหลับ
หัวไม่โผล่เลยลูก หมดยัง ไก่ยักษ์ด้วย
ส่วนเล้านี้นะคะ เป็นเล้าอะไรไม่รู้ค่ะจบ
อืม อ่ะบ๊ายบาย
แล้ว มาดูไก่ยักษ์กันต่อ ไก่ยักษ์ยักษ์จริง
อืม
อุ้ยไก่ยักษ์มันมีขาด้วยค่ะทุกคน
อืม
แล้วก็มีไก่ปกติอยู่ข้างหลังด้วย แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้แบมบี้ด้วยนะคะ ตอนนี้แบมบี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย